สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมไทย Global Network ร่วมกับ บริษัทดับเบิลมีเดียจำกัด เสนอรายการ Happy Sunday
สวัสดีครับ คุณผู้ชมชาวไทยและอีก 177 ประเทศทั่วโลกนะครับที่รับชมทางช่อง TGN ไทยทีวี Global Network นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Sunday กับผม khem.monthon ดำเนินรายการเป็นประจำเช่นเคยครับ วันนี้ผมยังคงมาอยู่ที่วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงซึ่งบรรยากาศดีทีเดียวครับและตอนนี้ด้านหลังของผมนี่ก็คือองค์พระพรหมที่ใหญ่ที่สุดมีความสูงถึง 29 เมตรนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างส่วนเนื้อหาสาระของรายการในวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปติดตามชมกันเลย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย หอมอร่อยได้คุณค่าน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกสวนปาล์มฟาร์มนกจังหวัดฉะเชิงเทรา 0805871911 ขอเชิญร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา 0819830400 วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา 0819830400 ขอเชิญร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 0819830400
กลางท้องทะเลมีปลาพันหนึ่งตัวของมันสีน้ำตาลอมแดงมันกินปลาจำนวนมากเป็นอาหารจากนั้นมันจะนอนนิ่งๆนานถึง18 เดือนมันคือน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกน้ำปลาคุณภาพสีน้ำตาลอมแดง
วัดสมานรัตนารามสักการะหลวงพ่อโตบูชาเจ้าแม่กวนอิมปรางประธานบุตรลอดท้องช้างเอราวัณบูชาพระราหูองค์ใหญ่และพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข 0819830400
ปลาทอดเป็นเมนูช่างเลือกมันรู้ว่าน้ำปลาแบบไหนเหมาะกับตัวเอง ต้องนี่น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก น้ำปลาคุณภาพสีน้ำตาลอมแดง
ขอเชิญร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 0819830400 0400
กลางท้องทะเลมีปลาพันหนึ่งตัวของมันสีน้ำตาลอมแดง มันกินปลาจำนวนมากเป็นอาหาร จากนั้นมันจะนอนนิ่งๆ นานถึง 18 เดือน มันคือน้ำปลาแท้ตราปลาหมึกน้ำปลาคุณภาพสีน้ำตาลอมแดง
ดรคอง ถนอมสุขภาพเท้า ห่วงใยสุขภาพคุณ
เริ่มต้นที่จะสนใจเกี่ยวกับสุขภาพเท้าอะค่ะ มาจากลูกของคนรู้จักคนหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าลูกเขาอายุขวบกว่าแล้วยังเดินไม่ได้ แล้วคุณหมอบอกว่า น่าจะต้องส่งไปเกี่ยวกับหมอด้านข้อและกระดูกเพื่อหาไปวัดตัดรองเท้าเป็นเหล็ก เพื่อให้ใส่และสามารถเดินได้ เราก็อุ้ยมันไม่น่าจะเป็นขนาดนั้น เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะมีรองเท้าที่ขายแล้วใส่สำเร็จรูปได้เลยสิ เพราะเด็กทั่วไปเนี่ยก็ชอบนั่งท่าตัว W อะนะคะ คือขาพับ นะ แล้วแต่ทีนี้เนี่ยบังเอิญได้อ่านหนังสือเด็ก ก็เจอโฆษณาของดร.คองพอดีเป๊ะ ซึ่งดร.คองในโฆษณานั่นน่ะตอบโจทย์มากเลยว่าเหมาะสำหรับเด็กตั้งแต่อายุ 1 ปีที่มี โดยมีรองเท้าที่เป็นตัวข้อสามารถพยุงข้อทำให้เด็กสามารถเดินได้ ใช่ไหมคะ พอเจอปุ๊บ 2 วันหลังจากนั้นเนี่ยบุกไปเลยถึงแฟชั่นไอแลนด์ จากบ้านที่อยู่ตรงนี้เนี่ยไปแฟชั่นไอแลนด์เนี่ยไม่ต่ำกว่า 60-70 กิโลมันเหมือนทะแยงมุมเมืองเลยนะ แต่เราก็อุตส่าห์ดันด้นไปเพื่อจะไปร้านดร.คอง พอพา ลูกน้องเขาไปซื้อเนี่ย เขาซื้อ2คู่ คู่หนึ่งเอาไว้เดินในบ้าน คู่หนึ่งเอาไว้ไปเดินที่ข้างนอก ใช่ไหมคะ ภายในไม่ถึงเดือนน่ะเขาสามารถเดินได้เลย แล้วก็รู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นก็เลยถามเขาต่อว่า เอ๊ะ อย่างนี้ก็มีรองเท้าสำหรับเด็กอายุอื่นๆด้วยสิ รวมถึงตัวเราด้วย แล้วก็เลยได้วัด เนี่ยก็พาเจ้าคนนี้ก็นั่งขาแบะเหมือนกันตอนเล็กๆ ก็ปรากฏว่า ไปตรวจดูก็พบว่าเขาเป็นคนเท้าแบน ซึ่งก็ต้องใส่ support ตั้งแต่เบอร์เริ่มต้น ก็ใส่มาเรื่อยๆจนเริ่มขยับเบอร์ขยับเบอร์นะคะ ก็ต้องคอยพาเขาไปวัดเท้าเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเนี่ยตัวเองก็ได้ลองใส่ดีแฮะ หลังจากนั้นก็คืบจากลูกคนโตได้ลองใส่บอกเขาว่ายิ่งจะต้องไปเดินต่างประเทศไกลๆเยอะๆเนี่ย ต้องใส่เนี้ยมันจะไม่เมื่อย เราก็ดีก็ซื้อให้ลูกใส่ไปคนละคู่ก็ได้คำตอบที่เยี่ยมมากว่าไม่เมื่อย เสียอย่างเดียวรองเท้าเด็กเด็กโตไวเลยต้องซื้อบ่อย
พบกับรองเท้าเพื่อสุขภาพดรคองได้เป็นประจำที่นี่นะครับ หรือท่านใดนะครับ อยากจะพาลูกหลานหรือผู้ใหญ่นะครับ มาตรวจสุขภาพเท้า ก็เรียนเชิญได้ดังสาขาดังต่อไปนี้ครับ สาขาที่1นะครับแฟชั่นไอแลนด์ชั้น 1 ฝั่งบิ๊กซีนะครับ เบอร์โทร 029476440 สาขาที่ 2 สาขาเดอะมอลล์บางกะปิชั้น 2 ใกล้กับธนาคารออมสิน เบอร์โทร 027049494 สาขาที่3เซ็นทรัลพระราม 2 ชั้น 3 ฝั่งไอทีเบอร์โทร 0911855725 และโรบินสันนะครับ 4 สาขานะครับแผนกสินค้าเด็กได้แก่โรบินสันสาขาสุขุมวิทสาขาแฟชั่นไอแลนด์สาขาพระราม 9 และสาขาเชียงใหม่แอร์พอร์ตครับ
ดรคอง ถนอมสุขภาพเท้า ห่วงใยสุขภาพคุณ หอมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก ขอเชิญร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา 0819830400 วัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทรา 0819830400
ปลาทอดเป็นเมนูช่างเลือก มันรู้ว่าน้ำปลาแบบไหนเหมาะกับตัวเอง ต้องนี่น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก น้ำปลาคุณภาพสีน้ำตาลอมแดง
วัดสมานรัตนารามสักการะหลวงพ่อโต บูชาเจ้าแม่กวนอิมปรางประธานบุตร ลอดท้องช้างเอราวัณ บูชาพระราหูองค์ใหญ่ และพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข 0819830400
กลางท้องทะเลมีปลาพันหนึ่งตัวของมันสีน้ำตาลอมแดง มันกินปลาจำนวนมากเป็นอาหาร จากนั้นมันจะนอนนิ่งๆ นานถึง 18 เดือน มันคือน้ำปลาแท้ตราปลาหมึก น้ำปลาคุณภาพสีน้ำตาลอมแดง
ขอเชิญร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามจังหวัดฉะเชิงเทราเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 0819830400
ปลาทอดเป็นเมนูช่างเลือก มันรู้ว่าน้ำปลาแบบไหนเหมาะกับตัวเอง ต้องนี่น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก น้ำปลาคุณภาพสีน้ำตาลอมแดง
วัดสมานรัตนารามสักการะหลวงพ่อโต บูชาเจ้าแม่กวนอิมปรางประธานบุตร ลอดท้องช้างเอราวัณ บูชาพระราหูองค์ใหญ่ และพระพิฆเนศปางนอนเสวยสุข 0819830400
จะขอกล่าวเล่าขานตำนานวัด ชี้ชัดโจงแจ้งแถลงไข ตำนานวัดสมานอยู่ไม่ไกล กรุงเทพไปฉะเชิงเทราเข้าริมคลองวัดสมานรัตนารามตามความเดิมริเริ่มก่ อสร้างปี242
ก็ขอเจริญพรซึ่งในช่วงนี้นั้นก็เป็นช่วงที่ใกล้วันเข้าพรรษาเข้ามาเต็มทีแล้วก็เป็นวันอาสาฬหบูชาซึ่งเป็นวันที่มีความสำคัญมากวันอาสาฬหบูชานี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้านั้นได้ทรงแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็คือมี พระสงฆ์เกิดขึ้นครั้งแรกในโลกด้วยซึ่งวันอาสาฬหบูชานั้นเป็นวันก่อนที่จะเข้าพรรษาเพียงวันเดียว ในช่วงของ15ค่ำเดือน8คนที่ มีความศรัทธาในทางพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าในช่วงนี้นั้น สามารถที่จะ ยึดถือขึ้นหรือตั้งหัวข้อขึ้นว่าจะเริ่มปฏิบัติธรรมสัก3เดือน ซึ่งจริงๆแล้วนั้นหลังจากออกพรรษาไปแล้วก็ทำได้แต่อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นเอาเถอะในช่วงเข้าพรรษานั้น3เดือนเราตั้งใจไว้แค่นี้ก็ยังดีฉะนั้นก็จึงมักนิยมในการที่จะตั้งใจว่าในช่วงก่อนที่จะเข้าพรรษาก็ว่า3เดือนนี้จะเข้าพรรษาเหมือนกับพระเหมือนกันพระนั้นก็เข้าพรรษา3เดือนนั้นก็ไม่รอนแรมไปที่อื่นก็คือจะอยู่ศึกษาธรรมะแล้วก็ศึกษาเล่าเรียนในช่วงนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งฉะนั้นทางวัดสมานเองนั้นก็ได้มีการเปิดโรงเรียนปริยัติธรรมในช่วงเข้าพรรษาดังกล่าวนี้ด้วย ซึ่งวันอาสาฬหบูชานั้นทางวัดสมานเองนั้นก็ได้มีการให้ฟังเทศน์ฟังธรรมแล้วก็มีการเวียนเทียนแล้วก็มีการ ให้ทำบุญตักบาตรในวันดังกล่าวด้วยซึ่งในส่วนของวัดสมานแห่งนี้นั้นเมื่อวันที่20ที่ผ่านมาท่านนายกยิ่งลักษณ์นั้นก็ได้มาที่วัดแห่งนี้แล้วก็ได้เข้านมัสการองค์หลวงพ่อโตซึ่งถือว่าเป็นพระประธานอุโบสถองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเนื้อทองสำริดมีความศักดิ์สิทธิ์มากเพราะอุโบสถหลังนี้นั้นใช้ระยะเวลาก่อสร้างเพียง14เดือนเสร็จส่วนหลวงพ่อโตนั้นก็มีความศักดิ์สิทธิ์จึงได้การรับการขนานนามว่าองค์หลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์อุโบสถสำริดทันใจซึ่งท่านนายกยิ่งลักษณ์นั้นก็ถือว่ามาทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดคือวันที่21นั้นก็เป็นเกิดของท่านฉะนั้นในช่วงวันที่20ท่านก็มาแม้นภารกิจนั้นจะมากท่านก็ยังแบ่งเวลามาในช่วงของเลิกเวลาราชการแล้วก็คือ 4:30 กว่าท่านก็ถึงมา ก็เป็นการแสดงตัวอย่างให้ดีว่าขณะท่านนั้นมีภารกิจมาก แล้วก็มีปัญหาต่างๆรุมเร้าก็ยังเข้าวัดมาทำบุญถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ยท่านก็ได้ไปไหว้องค์พระ ประธาน ก็คือหลวงพ่อโตแล้วก็เสร็จแล้วก็ลงไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุอยู่กลางลำน้ำบางปะกงซึ่งก็เป็น ประดิษฐานอยู่บนมณฑปมีกระทงใหญ่รองรับอยู่ซึ่งหากท่านมาท่านก็จะเห็นซึ่งในส่วนของการมาสักการะบูชานั้นเนี่ยในช่วงของวันอาสาฬหบูชาหรือวันเข้าพรรษาก็ดีนั้นทางวัดนั้นก็ได้ทำการเวียนเทียนในช่วงที่ผ่านมาอย่างช่วงวันวิสาขะนั้นก็มีคนมาเวียนเทียนเป็นจำนวนมากมายมหาศาลอย่างที่ภาพนั้นได้เคยเผยแพร่ไปแล้วก็ได้ลงไปในกระทงเพื่อทำการ สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุด้วยซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถือว่าเป็นการส่งเสริมให้เรานั้นได้ระลึกถึงเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเป็นการให้เรานั้นได้เข้าถึงธรรมประการหนึ่งซึ่งในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็มีหลายท่านนั้นทำความดีแล้วก็ท้อในความดีก็มากว่าทำความดีแล้วไม่ได้ดีหรือทำความดีแล้วคนก็กล่าวหาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างวัดเองก็โดนเหมือนกันโยมอย่างเรานั้นบริจาคทรัพย์ให้แก่หน่วยงานต่างๆฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ญาติโยมทั้งหลายถ้าเราเองนั้นเนี่ยเห็นว่าใครทำความดีเราควรอนุโมทนาบุญกับเขา บุญนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแต่การให้บริจาคทรัพย์เพียงอย่างเดียวหรือการรักษาศีลปฏิบัติธรรมอย่างเดียว บุญนั้นเกิดด้วยการอนุโมทนาก็คือว่ามีใจยินดีพลอยยินดีไปกับเขาเห็นเขาทำคุณงามความดีเห็นเขาช่วยเหลือสังคมนำพาชุมชนให้เกิดความเจริญเราก็ยินดีไปกับเขา ซึ่งในธรรมข้อนี้เนี่ยอาตมาได้ข้อคิดจาก อุปัชฌาย์อาตมาก็คือหลวงพ่อท่านพระครูสุทธาพิมุขว่าคนไม่ดีส่งเสริมคนดีอันเนี้ยอาตมาได้ฟังอยู่ตลอดเวลาก็เลยเป็นกำลังใจถ้าไม่ได้ทำข้อต่างๆเหล่านี้ที่อุปัชฌาย์อาจารย์ได้สอนมาก็คงท้อไปแล้วเพราะทำความดีไปคนก็มองตีความว่าทำไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นคนเรานั้นในสังคมนี้มีความคิดแตกแยกหลายทางหลายคนมากมาย ฉะนั้นถ้าหากว่า เราจะเดินหน้าทำคุณงามความดีไปได้เราต้องมีธรรมในใจหรือปลอบใจตนเองถ้าเราเองนั้นเนี่ยไม่ปลอบใจตนเองไม่สอนตนเองอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะย่อท้อแล้วก็คลายในคุณงามความดี เมื่อเราคลายจากคุณงามความดีแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าเรานั้นแพ้ต่อมารที่มาผจญ ฉะนั้นในส่วนของ เรื่องธรรมว่าคนไม่ดีส่งเสริมคนดีในความไม่ดีนั้นย่อมมีความดีถ้าหากว่าในความไม่ดีนั้นมีแต่ความไม่ดีเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ความไม่ดีคืออะไรแต่ถ้ามีความดีเราก็สามารถจะเป็นเครื่องวัดว่าอันนี้คือไม่ดี
ขอขอบคุณ วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 0819830400 ขอเชิญร่วมสร้างโรงพยาบาลวัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทรา 0819830400 พร้อมอร่อยได้คุณค่า น้ำปลาแท้ตราปลาหมึก
บริษัท เอ็นไท อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพื่อสุขภาพ 089 246 7689
และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวันนี้เวลาของรายการของเราหมดแล้วกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ผม khem.monthon พร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ